มาแล้วดิ
O75 นะคะ O75 ใครไม่ทันบอกได้นะคะ O75
ต่อไป
G54 ค่ะ
เล็กเกินอีกแล้ว
G54
เออไม่เพราะมันแบบ
G54
อันนั้นนั่นนั่นอันนั้นนั่นนั่น ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แถวกลางนะคะแถวกลางแถวกลาง N42 มีเสียงฮือฮาเล็กน้อย
ให้หยิบใบนี้มาก่อน หัวร้อน หัวร้อนแล้วนะ
เงียดงดเงียด
หัวร้อนแล้ว
กินโออิชิ
ต่อไปนะคะ G52
52
ใกล้ยังคะพี่ออฟไม่เฉียดเลยเหรอ
452
452
ทำหน้าเนี่ย
ต่อไปนะ
เอ็นดู
G50 นะคะ G50 50 50
G50
ต่อไปนะคะ I19 I19 I19
มีสองอันเหมือนกันจ้ะ
เออเรามาดูกันเรามาดูกันเรามาดูกัน
อะไรนะ
I20 เหมือนนับเลขอ่ะ19แล้วก็20
ไม่ใกล้เลย
ต่อไปใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นลม ต่อไปแถวกลางนะคะ N32
บนบนบน
ในที่สุด
เป็นปุ๊บ
ลายเซ็นเมื่อกี้ทำไม่ได้
โอ้
ดีมาก แล้วคุณจะเซ็นเพื่ออะไรล่ะ
จะบอกแล้ว
ต่อไปนะคะ G
บิงแล้ว
เหรอ
โอ้